ตอนนี้เซ้นส์ก็มาถึง Hospitel แล้วนะคะ ก็รอตรวจความดันเนอะแล้วเดี๋ยวรอขึ้นห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในจะแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทุกคนตอนเนี้ยเซ้นส์ก็มาถึง Hospitel แล้วเครียดอยากกลับบ้านมากตอนเนี้ยแบบช็อกไปหมดเลยตั้งแต่แบบมาโรงแรมมา Hospitel คือตอนนี้ก็แบบว่าวัด เขาเรียกว่าอะไรอะวัดแขนอะวัดอะไรนะความดันกับวัดไข้ไปแล้วเซ้นส์ก็ปกติแล้วก็วัดนิ้วออกซิเจนไปแล้วนะคะก็ปกติเนอะ แล้วเนี้ยเขาก็ให้ยามาก็คือตามอาการกินตามอาการมียาแก้ไอแก้หวัดแก้ไข้ แล้วก็ยาแก้แพ้อะไรอย่างนี้นะคะก็ทุกคนซึ่งตอนเนี้ยคือเซ้นส์จะมาเล่าก็คือเซ้นส์อะทำการขอย้าย Hospitel นะคะเพราะว่าเซ้นส์อะไม่โอเคกับที่นี่เนอะเราก็เลยตอนเนี้ยรอที่ใหม่เขามารับอยู่นะคะเดี๋ยวเซ้นส์ถ้าไปที่ใหม่แล้วเดี๋ยวเซ้นส์จะมาเล่าแล้วกันเนอะว่าแบบ เฮ้ยมันไม่โอเคเพราะอะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะต้องย้ายแล้วย้ายไปทำยังไงแบบ คืออยากบอกว่าวุ่นวายมากๆทุกคนในการขอย้ายอะถ้าใครแบบโอเคคิดว่าทนไหว10 วันอะก็อยู่ไปเถอะที่แบบว่าได้นะคะ
คือตอนนี้เซ้นส์กำลังย้ายทุกคนแล้วรถ ambulance ก็มารับเซ้นส์เนี่ย
ตอนนี้เซ้นส์ก็ได้ที่ใหม่แล้วทุกคนคือแบบว่า happy มากๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เซ้นส์มาอัดแบบเล่ารายละเอียดละกันเนอะเพราะว่าตอนนี้เซ้นส์มาถึงก็แบบว่าดึกแล้วก็แบบว่าขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าเมื่อวานก็แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าหาที่ใหม่ทั้งคืนทุกคนแบบเช้ามาทั้งวันวันนี้เซ้นส์ก็แบบว่าตะเวนหาแบบว่าติดต่อที่ใหม่แบบต้องได้วันนี้ฉันต้องได้ย้ายอันนี้ก็คือได้ย้ายแล้วดีใจมากเดี๋ยวเซ้นส์มาแบบว่าพา room tour แล้วก็แบบเล่าแล้วกันเนอะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ คือเซ้นส์ก็ย้ายมาแล้วทุกคนโรงแรมที่ใหม่คือดีมาก คือแบบว่าฟินเวอร์ในการ <laughs> จะกักตัวอยู่ที่นี่นะคะมีอ่างให้ด้วยก็คือเซ้นส์แบบโอเคแบบ happy แล้วทุกคนมีโต๊ะทำงานไปอีกก็คือโอเคเลยเพราะว่าเซ้นส์ก็เอาคอมมาทำงานด้วยนะคะ ก็อันเนี้ยเป็นที่นอนเนอะก็คือโอเคเลยนะกับที่นี่นะ ตอนนี้เซ้นส์ก็มาอยู่ Hospitel อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เมื่อคืนก็มาดึกเนอะก็เลยแบบว่ายังไม่ได้อัดอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันแหละ ซึ่งเซ้นอาจจะบอกก่อนว่าจริงๆ อันเนี้ยเซ้นต้องเป็น day 3 day 3แล้วใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเซ้นทำการย้าย Hospitel เนอะ ก็เลยต้องมาเป็น
วันที่2ใหม่อ่ะก็คือเหมือนแบบว่าถ้าย้ายเราก็ต้องนับ10ใหม่เลยทุกคน ซึ่ง ก็ทำไงได้ เพราะว่ายังไงเราก็แบบว่าตัดสินใจจะย้ายเนอะ ก็เลยแบบโอเคก็ได้ก็เริ่มนับ10ใหม่ก็ได้ แล้วก็ที่เนี่ยเซนามาอยู่เป็นโรงแรมนะคะ เซนก็คิดว่า โอเคแหละ ก็อยู่10วันก็อาจจะเหงา แต่ก็แบบเอ้ย เราชิลมากตอนนี้ เพราะว่าโรงแรมก็คือดีเลยนะทุกคน คือที่พักเซนก็สบายใจแล้ว ก็คือที่เก่าที่เซนอะขอย้ายมาเพราะว่าเซนว่าคนมันเยอะไปทุกคน คือห้องมันค่อนข้างแออัดอะ แล้วแบบว่าอยู่กัน7คน ห้องน้ำห้องเดียว ก็คือ เซนก็เลยแบบว่ามันรู้สึกว่าไม่โอเค เราแออัดด้วย แล้วก็แบบ เรายังไม่อยากไปอยู่กับคนอื่นด้วยอะไรอย่างงี้เนอะ เซนก็เลยแบบว่าขอย้ายออกมานะคะ ก็คือหา Hospitel เองเลย ซึ่งอันเนี้ยเซนก็เสียเงินเนอะ เซนก็เลยโอเคเรายอมอะแบบยังไงก็ได้อะแค่ให้เราแบบย้ายออกมาแบบอยู่คนเดียวเราจะได้สบายใจด้วย ซึ่งเซนนะจะมาเล่าให้ฟังเรื่องตอนขอย้ายนะคะ วิธีการขอย้ายเผื่อใครที่แบบเฮ้ยได้ Hospitel แล้วแบบอยู่คนอื่นกับเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าไม่โอเคก็อยากย้ายแบบเซนนะคะ ขั้นตอนแรกทุกคนจะต้องมี Hospitel ใหม่ก่อน ที่เขาพร้อมจะรับเราอะทุกคนแบบว่าห้องว่างอะไรอย่างงี้นะคะ คือเซนหาทั้งคืนเลยทุกคน คือจริงๆอันเนี้ยเพื่อนอะช่วยหาให้แล้วมันได้เนอะเซนก็เลยติดต่อเลย ทุกคนคือเซนอยากบอกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆ คือเพื่อนหามาเยอะแบบมากๆทุกคนแบบ IG ถล่มทลายอะแบบทุกคนส่งมาเพราะว่าเซนาลง story แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเหมือนทุกคนเขาก็ใจดีกับเราอะเขาช่วยเราหากันแบบ สุดใจเหมือนกันทุกคนแล้วเซนก็แบบสู้ด้วยแหละเอาจริงถ้าใครอะอยู่ที่เก่าแล้วโอเคอะเซนว่าอย่าย้ายเลยนะเพราะว่ามันวุ่นวายมาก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 แบบ หัวหมุนนะทุกคนแบบเซนไม่ได้พักเลยอะคืนแรกกับคืนที่สองวันที่สองที่ก่อนจะได้ที่เนี่ยคือแบบสู้ยิบตามเหมือนกันนะกว่าจะได้มาทุกคนซึ่งเขาว่าตอบไวที่สุดที่เนี่ยแบบตอบเร็วมากๆเซนก็เลยแบบเอาที่นี่เลยเพราะว่าเรากลัวแบบที่อื่นมันจะเต็มแล้วแล้วเขาแบบที่อื่นก็ติดต่อค่อนข้างยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนอะที่นี่คือมันง่ายมากเซนก็เลยตัดสินใจเอาเลยเพราะว่าดูรูปแล้วโอเคเอาเลยพอเสร็จอะพอเราได้ที่พักใหม่แล้วใช่ไหมทุกคนได้ Hospitel ใหม่ก็ต้องทำการติดต่อโรงพยาบาลเก่าที่เซนอะอยู่เนอะซึ่งก็ติดต่อไปบอกเขาว่าจะขอย้ายซึ่งจะบอกว่าเขาไม่อยากให้ย้ายอะทุกคนเหมือนเขาไม่อยากให้เราย้ายเลยขอย้ายห้องได้ไหมให้เซนอะย้ายห้องไปอยู่ห้องคนเดียวเนอะแบบห้องข้างๆอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเซนแบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกับที่นี่อะคือต่อให้เราไปอยู่คนเดียวก็ไม่เอาแล้วเพราะว่า เราก็ไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนอะเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวย้ายไปอีกสาขานึงแบบย้ายไปในเครือของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าอีกสาขานึงเอาไหม เซนดูรูปแล้วเซนก็ไม่เอาเซนไม่โอเคอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนให้ย้ายไปอยู่คนเดียวด้วยนะ แต่ว่าเซนก็ไม่เอาแล้ว เพราะว่าเซนได้ที่นี่แล้วด้วย แล้วเราแบบเห็นรูปที่นี่แล้วเราก็โอเคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเซนก็บอกว่าไม่เอาแล้วยังไงก็ไม่เอาแล้ว เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวขอคุยกับคุณแม่ก่อน ตอนนั้นอ่ะเซนงงมากว่าทำไมต้องคุยกับแม่ เพราะว่าเซนอ่ะเป็น คือเราตัดสินใจเองได้แล้วทุกคนนึกออกปะ <laughs> คือเราแบบอายุก็เท่านี้แล้วอ่ะเราก็ตัดสินใจเองได้เนอะก็เลยบอกว่างั้นก็ไปคุยกับแม่ เซนก็เลยรีบโทรหาแม่เลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ว่ายังไงจะย้ายเครือหรืออะไรก็ไม่เอาแล้วจะเอาที่ใหม่อย่างเดียวเลย ให้แบบบอกเขาไปแบบนี้เลย สุดท้ายเขาก็แบบว่ายอมเนอะพอเสร็จได้ปุ๊บใช่ไหมเหมือนทางโรงพยาบาลที่เก่าของเซนกับที่ใหม่อันเนี้ยเขาก็ต้องติดต่อกัน ซึ่งทุกคนอ่ะจะต้องให้ contact เขาแบบเพื่อเขาติดต่อกันว่าเราจะย้ายมันก็ค่อนข้างวุ่นวายอ่ะแบบติดต่อชุลมุนมากๆนะคะ เมื่อวานคือมันลำบากแหละ เพราะว่าเราก็ชื่ออยู่ในระบบของเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ต้องทำการแบบยกเลิกแก้ไขอะไรอย่างงี้ให้เราเนอะซึ่งก่อนที่จะมาที่ใหม่อันเนี้ยคือเราต้องเซ็นปฏิเสธการรักษาของที่เก่าก่อนนะคะ เซนก็เซ็นปฏิเสธ ซึ่งการเซ็นปฏิเสธอะต้องเซ็นตอนที่รถที่ใหม่อะรับเราแล้วนะทุกคน คือแบบว่ารถก็รอเราแล้วเราต้องเซ็นต่อหน้าเขาเลยว่าเราปฏิเสธการรักษาเพื่อย้ายเหมือนเขาก็ make sure ด้วยนะว่าเราแบบไม่ได้จะหนีกลับบ้านหรือหนีไปไหนแบบว่าmake sure ว่าเราอะจะย้ายไปรักษาตัวที่ใหม่จริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าเซ็นปฏิเสธการรักษาก่อนนะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีที่นอนไม่มีที่รักษาเลยอะไรอย่างนี้เนอะซึ่งอันเนี้ยที่เซนามาอยู่ก็คือเป็น Hospitel โรงแรมกูแมนนะคะ อยู่ในเครือของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์ก็คือเขามีหมอนะทุกคนที่นี่มีหมอมีพยาบาลดูแลเราเนอะก็อยู่ในเครือของเขาใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเช้าอ่ะเขาก็โทรมาตอน 6:30 ทุกคน ก็คือโทรมาปลุกนั่นแหละ ให้ไปเจาะเลือด อันเนี้ยก็คือแบบ ยังบวมอยู่เลยทุกคนดูเด็ก็คือไปเจาะเลือดมานะคะ เมื่อเช้านี้เซนยังไม่แน่ใจเนอะว่าเขาแบบจะตรวจหาค่าหรืออะไรนะคะ ก็คือก็ให้เขาเจาะเลือดไปเนอะแล้วอันเนี้ยก็ได้ยามาเมื่อวานนะคะ จริงๆอันเนี้ยคือยาได้แบบเหมือนที่เก่าเลยนะทุกคน แบบว่าไม่มียาต้านไวรัสอะก็คือมียาแค่ยาแก้ไอแก้ไข้เจ็บคอหวัดอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกันเลย ก็ได้เหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็เหมือนเขาก็บอกอันนี้เซนเข้าใจนะ เพราะว่าเขาก็บอกว่ารักษาตามอาการ
เย้ข้าวมื้อแรกของวันนี้มาแล้วค่ะหิวมาก
อันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เซนย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนวันนี้เซนก็ได้ยาฟาวิแล้วก็คือเป็นยาต้านไวรัสเนอะอันนี้เซนขอใส่แมสนิดนึงเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ก็ได้ยาฟาวีแล้วทุกคนคือเอาจริงเซนน่ะเห็นเพื่อนที่เขาแบบว่าได้ก่อนเซนน่ะได้ยาต้านไวรัสก่อนเซนน่ะก็บอกว่าเหมือนแบบผลข้างเคียงมันเยอะนะไม่อยากกินเลยอะไรเงี้ยเซนก็ก็ดีแล้วถ้าเราไม่ได้อะไรเงี้ยสรุปได้ค่ะทุกคนก็คือวันแรกต้องเริ่มกินวันนี้ตอน 2 ทุ่มก็คือครั้งแรกกับครั้งที่ 2อ่ะกิน 9 เม็ดทุกคน คือต้องกินยา 9 เม็ดอ่ะ แบบโอ๊ยแต่ก็อยากหายไวๆก็ต้องกินแหละเนอะก็กว่าจะกินครบทั้งหมดคือต้องกินทั้งหมดอ่ะ 50 เม็ดนะคะก็คือกินตามเวลาที่คุณหมอเขาแจ้งเลยเนอะก็ภาวนาขอให้ไม่มีผลข้างเคียงอะไรละกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะครึ่งทางแล้วที่เซนอะมาอยู่ที่นี่เนอะซึ่งเซนอะวันนี้ไม่มีอาการอะไรแล้วนะคะคือแบบปกติแทบจะปกติ 100% แล้วด้วยซ้ำอาจจะมีแบบว่าเสมหะบ้างนานๆทีเนอะแต่ก็คิดว่าถ้าตรวจก็น่าจะหายแล้วหรือเปล่าแต่ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่แบบครบ 10 วันเนอะซึ่งวันที่ 3 ที่เซนอะได้ยาต้านไวรัสอะทุกคนฟาวิอะคือเซนจะบอกว่าหลังจากที่เซนกินเข้าไปอะคือเซนอะปวดท้องแบบมาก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 ปวดแบบทั้งคืนนะทุกคนปวดแบบเหมือนปวดไส้เลยอะคือปวดท้องแบบมากๆเลยนะคะจนอีกวันหนึ่งเนอะเมื่อวานอะคุณหมอก็โทรมาใช่ไหมคะทุกคนเซนก็บอกอาการไปว่าเซนกินแล้วรู้สึกว่าปวดท้องมากๆคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงนะคะแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นซึ่งตอนนี้เซนกินเซนก็ปกติแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะที่เซนจะอยู่ที่นี่แค่ 2 วันเท่านั้นก็คือแบบอีกนิดเดียวแล้วจะได้ออกแล้วคือแบบดีใจมากๆนะคะคือเซนก็จะบอกว่าวันนี้ช่วงเช้าอ่ะก็มีแบบว่าไปเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบนึงเนอะก็คิดว่าน่าจะแบบปกติดีนะคะแล้วก็อาการตอนนี้คือไม่มีอาการอะไรแล้วไม่ไอไม่อะไรแล้วทุกคนคือเหมือนเซนคิดว่าถ้าตรวจ ATK ตอนนี้ก็น่าจะแบบขีดเดียวแล้วอะแต่ว่าคือเซนน่ะเหมือนมีอาการแบบผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสอะทุกคนคือเซนมีอาการแบบว่าอยากจะอาเจียนตลอดเวลาคือมันแบบทรมานมากอะทุกคนคือเหมือนวันแรกที่เซนกินอะคือเซนปวดท้องแบบมากๆๆๆๆๆใช่ไหมคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นอะก็คือไม่ปวดท้องแล้วแต่ว่ามีอาการแบบมึนเหมือนปวดหัวอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่อยากอาหารเลยคือเซนแทบไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าเหมือนแบบเห็นแล้วไม่ไหวอะทุกคนมันแบบผะอืดผะอมมันเหมือนแบบมีอาการแบบว่าข้างเคียงจากยาก็คือแบบว่าอยากจะอาเจียนตลอดนะคะนี่เซนก็บอกคุณหมอเนอะคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นแบบผลข้างเคียงก็แบบว่าให้กินน้ำเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ
ทุกคนคือวันนี้เซนจะได้ออกจาก Hospitel แล้วคือดีใจ
มากๆนะคะ อันนี้เซ้นก็จะมาสรุปให้ฟังแบบเร็วๆเนอะก็คร่าวๆนะคะ เซ้นอยู่ที่โรงแรมพูแมนแล้วก็อยู่ในเครือของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนอะซึ่งเซ้นเข้าพักที่เนี่ยก็คือ 30,000 บาท 10 คืนแบบเป็นเหมานะคะ ซึ่งเซ้นก็อยู่มาแล้วทั้งหมดรวมกับที่แรกที่อยู่ด้วยนะคะ ก็คือ 12 วันมันเป็นอะไรที่ยาวนานมากอะทุกคนคือแบบเหมือนชีวิตเราหายไปเลยแบบปึ๊บอยู่แต่ในกักตัวกักตัวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยมีการรักษาก็คือมีเอ็กซเรย์2รอบ แล้วก็มีตรวจเลือดนะคะ เจาะเลือดไปเนอะรอบนึง แล้วก็มีให้ยาแก้ไอ แก้ไข้ แก้หวัด แก้ภูมิแพ้ ยาอมอะไรประมาณนี้เนอะ แล้วก็มี ยาฟาวิให้นะคะ ก็ทั้งหมด 50 เม็ดก็กินตามที่เขาให้กินเนอะ แล้วก็มีแบบว่าข้าวเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ มีคุณหมอโทรมาหาทุกวันนะคะ ว่าแบบอาการเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เซ้นดีใจมากเราจะได้ออกแล้ว ยังไงเซ้นก็ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเซ้นคิดว่ามันติดไวแบบติดง่ายมากๆอะโควิดอะก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองเนาะ ก็แบบว่าทำเท่าที่ทุกคนจะทำได้นะคะ ยังไงเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า บ๊ายบาย